บรรลุธรรมได้ไม่ติดรูปแบบ เขียนโดย ณัฐพบธรรม บทที่หนึ่ง ความเข้าใจเบื้องต้นที่สำคัญ เมื่อพูดถึงการบรรลุธรรม ภาพที่คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึง ก็คือภาพพระผู้ทรงศีล นั่งสมาธิ เจริญภาวนา แล้วบรรลุธรรม กลายเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตัณหาทั้งปวง คนส่วนใหญ่จึงมักจะคิดว่า วิธีที่จะทำให้บรรลุธรรมนั้น มีเพียงแบบเดียวเท่านั้น คือจะต้องบวชเป็นพระและนั่งสมาธิ เจริญภาวนา จึงจะกลายเป็นพระอรหันต์ได้ ความจริงแล้ว หนทางที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรมนั้น มีหลากวิธีหลายรูปแบบ เปรียบเหมือนการเดินทางไปสู่เมืองเมืองหนึ่ง ที่สามารถเลือกใช้ได้หลายเส้นทาง และเลือกเดินทางได้หลายวิธี หลากรูปแบบ ไม่ว่าจะเดิน ขี่จักรยาน ขับรถยนต์ นั่งรถบัส นั่งรถไฟ นั่งเครื่องบิน และอื่นๆ ซึ่งแต่ละคนย่อมเลือกวิธีที่ต่างกันไปตามความเหมาะสม และไปถึงจุดหมายได้เร็วช้าต่างกัน ตามรูปแบบการเดินทางที่เลือก เช่น บางคนอาจจะเดินทางรวดเดียว ด้วยยานพาหนะชนิดเดียวจนถึงที่หมาย ขณะที่บางคนอาจจะเดินทางหลายต่อ ด้วยพาหนะหลายอย่างกว่าจะไปถึง เช่นเดียวกับการเดินทาง การบรรลุธรรมก็มีหลายเส้นทาง หลายวิธี หลากรูปแบบให้เลือก จะบรรลุธรรมได้ด้วยการบวชเป็นพระหรือไม่ก็ได้ จะนั่งสมาธิ เจริญภาวนา หรือไม่ก็ได้ บางคนอาจจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้ในรวดเดียว และเป็นพระอรหันต์ไปเลย ส่วนบางคนก็อาจจะบรรลุธรรมตามลำดับขั้น คือเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามีก่อน แล้วจึงจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ก่อนที่เราจะกล่าวถึงวิธีต่างๆที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรม ผมอยากจะขอแจกแจงความหมายของคำศัพท์ต่างๆ และทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไปของความรู้พื้นฐานบางเรื่องที่สำคัญ เพื่อให้ท่านผู้อ่านมีความเข้าใจที่ตรงกันเสียก่อน จะได้เข้าใจเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ได้ง่ายขึ้น บรรลุธรรม คำว่าบรรลุธรรมที่กล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้ หมายถึง การบรรลุธรรมแบบรวมๆ คือการบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลทุกระดับ ทั้งโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และพระอรหันต์ พระอรหันต์ หมายถึง ผู้ที่หมดสิ้นกิเลสตัณหาทั้งปวง เมื่อเสียชีวิตลงในชาตินี้ ก็พร้อมจะเข้าสู่นิพพาน คือสภาวะที่มีแต่ความสุข และไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก พระอนาคามี หมายถึง ผู้ที่เหลือกิเลสตัณหาอยู่เบาบางมาก เมื่อเสียชีวิตลงในชาตินี้ จะไปเกิดเป็นพรหมชั้นสุทธาวาส และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในพรหมโลก โดยต้องไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก พระสกทาคามี หมายถึง ผู้ที่สามารถละกิเลสตัณหาได้ระดับหนึ่ง เมื่อเสียชีวิตลงในชาตินี้ จะกลับมาเกิดอีกเพียงชาติเดียวเท่านั้น แล้วจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก พระโสดาบัน หมายถึง ผู้ที่สามารถละ
Sample complete. Ready to continue?